สวัสดีครับคุณผู้ฟังช่อง Scary Podcast ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเอาเรื่องราวต่างๆที่มีความหลอนความน่ากลัวความลึกลับทั้งเรื่องภูตผีวิญญาณเรื่องของคนและสถานที่ต่างๆมาเล่าคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสกลับไปที่มหาลัยเดิมของผมซึ่งก็คือธรรมศาสตร์นะครับ ตัวผมเองเนี่ยเรียนอยู่ที่รังสิตแต่ว่าก็มีหลายครั้งนะครับที่เข้าไปในแถวธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยแล้วก็จะไปเดินเยี่ยมชมในมหาลัยนะครับตามประสานักศึกษาศิษย์เก่า ซึ่งก็ได้นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆนะครับว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างและแน่นอนนะครับว่าตำนานที่หลายๆคนเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กธรรมศาสตร์นะครับที่จะรู้จักกันก็คือลิฟต์แดง ถ้าพูดถึงตำนานลิฟต์แดงธรรมศาสตร์นะครับหลายต่อหลายคนก็คงเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานลิฟต์แดงหรือผีลิฟต์แดง โดยเฉพาะกับเด็กศิลปศาสตร์ศูนย์ท่าพระจันทร์นะครับซึ่งเป็นคณะที่ตั้งของตัวลิฟต์แดงเนี่ยที่ปัจจุบันก็ยังคงใช้กันอยู่ แม้ว่าตัวลิฟต์จริงๆแล้วเนี่ยจะถูกเปลี่ยนใหม่แต่ว่ารางของลิฟต์เดิมนะครับก็ยังคงเป็นรางเก่าที่เกิดเหตุการณ์ยังคงติดตั้งอยู่ ส่วนประตูลิฟต์แดงตัวเดิมนะครับก็ถูกนำไปตั้งไว้ที่ระเบียงบันไดทางขึ้นตึกระหว่างชั้นที่สี่ขึ้นมาชั้นที่ห้าเพื่อให้เป็นอนุสรณ์รำลึกถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเองนี่นะครับ ตำนานลิฟต์แดงนะครับถูกเล่าต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นว่า ในวันที่หกตุลาคมนะครับปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งเก้า ช่วงเช้าของวันที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยเพื่อจะปราบปรามนักศึกษาซึ่งในวันนั้นนะครับก็เกิดความรุนแรงขึ้นเป็นอย่างมาก นักศึกษาจำนวนมากที่อยู่ในธรรมศาสตร์เนี่ยก็พากันหนีไปในแต่ละที่แต่ละทางหลายคนกระโดดลงจากตึกคณะศิลปศาสตร์สู่แม่น้ำเจ้าพระยาบางคนก็ถูกจับบางคนก็ถูกทำร้ายถูกฆ่าเหมือนกับไม่ใช่คน แต่ว่าในขณะที่หนีตายกันนั้นนะครับมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเนี่ยลงลิฟต์หนีมาชั้นล่างเพื่อหนีการไล่ล่าของพวกทหาร แต่เมื่อประตูลิฟต์นะครับเปิดออกมาเนี่ยปรากฏว่าก็เจอทหารเหล่านั้นซึ่งทหารเหล่านั้นนะครับก็ทำการกราดยิงนักศึกษาที่อยู่ภายในลิฟต์เนี่ยจนนักศึกษาในลิฟต์เนี่ยเสียชีวิตจนหมดทุกคน และเลือดของนักศึกษากลุ่มนั้นนะครับก็สาดกระเซ็นเนี่ยไปเต็มลิฟต์เลย หลังจากนั้นเหตุการณ์จบลงยังไงก็ตามที่ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าต่อภายหลังนะครับว่าหลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยคลี่คลายลงและสงบลงนะครับเลือดที่ติดอยู่ในลิฟต์นะครับไม่สามารถล้างออกได้ ทางมหาลัยเนี่ยจึงต้องทาสีแดงนะครับภายในลิฟต์เพื่อปกปิดคราบเลือดแล้วก็กลายเป็นตำนานลิฟต์แดงที่เล่ากันมารุ่นสู่รุ่น ไม่เพียงแต่เรื่องเล่าเหตุการณ์ความรุนแรงของลิฟต์แดงเท่านั้นนะครับแต่ก็ยังปรากฏเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีลิฟต์แดงอีกด้วย จากการที่ผู้เขียนซึ่งเขาเป็นอดีตนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์นะครับ ในสมัยที่เขายังเรียนหนังสือเนี่ยเขาก็ได้ใช้ลิฟต์แดงตัวนี้แทบทุกวันส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องเล่ามาจำนวนมากรุ่นพี่บางคนนะครับก็เล่าให้ฟังว่ามีรุ่นพี่บางคนเคยลงลิฟต์คนเดียวแต่ขณะที่ลงลิฟต์เนี่ยกลับปรากฏว่ามีเงาของคนจำนวนมากอยู่ในกระจก รุ่นพี่บางคนก็เล่าให้ฟังว่าบางคนอยากลองของก็เลยทดลองไปใช้ลิฟต์ตัวนี้คนเดียวตอนเย็นๆแล้วก็มาบอกเพื่อนว่าไม่เห็นจะมีใครในกระจกเลยไม่เจออะไรเลยปกติทุกอย่าง แต่เพื่อนกลับบอกว่าจะไปเห็นได้ยังไงในเมื่อเขาเพิ่งยกกระจกออกไปเมื่อวันก่อน หรือแม้แต่บางคนนะครับที่เข้าไปในลิฟต์เนี่ยแต่ลิฟต์กลับเตือนว่ามีน้ำหนักเกินทั้งที่ยืนอยู่ในลิฟต์คนเดียว เรื่องราวเหล่านี้นะครับก็ได้ถูกเล่าแล้วก็ถูกส่งต่อกันมาเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่นักศึกษาธรรมศาสตร์ ซึ่งไม่ได้จบแค่เป็นเรื่องเล่าในรั้วธรรมศาสตร์นะครับแต่ก็ยังคงถูกนำไปผลิตซ้ำนะครับเพื่อเป็นการสร้างความรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวสยองขวัญทั้งในแง่ของตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนำไปเล่าในรายการโชว์เรื่องเล่าอาถรรพ์หรือทำเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเช่นภาพยนตร์เรื่องมหาลัยสยองขวัญปีพ.ศ. สองห้าห้าสองนะครับภาพยนตร์รวมเรื่องสั้นสี่เรื่องที่เล่าถึงอาถรรพ์เรื่องเล่าผีๆในมหาวิทยาลัยที่ถูกเล่าขานกันรุ่นต่อรุ่นหรือภาพยนตร์เรื่องโคลิกเด็กเห็นผีนะครับในปีสองห้าสี่เก้าเนี่ยโดยมีเนื้อเรื่องกล่าวถึงเด็กคนหนึ่งที่อดีตชาติเคยเป็นทหารที่ฆ่านักศึกษาในเหตุการณ์นั้น และวิญญาณของนักศึกษาเหล่านั้นนะครับที่ได้เสียชีวิตไปเนี่ยก็กลับมาทวงคืนความยุติธรรม ผีลิฟต์แดงคือการต่อสู้ทางวัฒนธรรม ในแง่หนึ่งและหลายคนก็คงมองว่าเรื่องเล่าตำนานลิฟต์แดงหรือผีลิฟต์แดงเนี่ยเป็นเพียงเรื่องเล่าลี้ลับที่เกิดขึ้นทั่วไปในวัฒนธรรมผีๆแบบไทย แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าผีความหมายหนึ่งคือซอฟต์พาวเวอร์หรืออำนาจอ่อนๆประเภทหนึ่งที่ใช้เพื่อต่อสู้กับอำนาจทางวัฒนธรรมอื่นๆในสังคมการศึกษาภาพยนตร์ผีของอาจารย์กำจรหลุยพงศ์ในปีสองห้าห้าสองเนี่ยได้วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าเห็นว่าผีไทยเนี่ยที่ปรากฏในภาพยนตร์ส่วนใหญ่ที่เป็นผีผู้หญิงมักจะตามมาแก้แค้นผู้ชายที่เคยกระทำความรุนแรงต่อเขา ภายใต้วัฒนธรรมชายเป็นใหญ่ในสังคมไทยเนี่ยโดยการใช้อำนาจของความเป็นผีเช่นชัตเตอร์กดติดวิญญาณผีช่องแอร์ที่ผู้หญิงถูกข่มขืนจนตายและกลับมาแก้แค้นหรือทวงความยุติธรรม ดังนั้นหากจะกล่าวว่าเรื่องผีลิฟต์แดงเนี่ยก็มีลักษณะเช่นเดียวกันแต่เป็นการต่อสู้ทางวัฒนธรรมระหว่างผีประชาชนผู้บริสุทธิ์กับรัฐบาลที่มีความอำมหิต ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งของเรื่องเล่าผีลิฟต์แดงนะครับก็คือการทำให้เรื่องราวเหตุการณ์ความรุนแรงที่รัฐบาลทำต่อประชาชนอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยและการพยายามทำให้หายไปโดยรัฐบาลเนี่ยไม่เลือนหายไป ดังนั้นการเล่าต่อเรื่องผีลิฟต์แดงหรือการนำไปผลิตซ้ำๆในรูปแบบต่างๆก็คือการตอกย้ำให้พวกเราได้จำและไม่ลืมความโหดร้ายของรัฐบาลที่ทำต่อประชาชนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่หกตุลาคมปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งเก้า หากจะใช้แนวคิดทางพุทธศาสนาในการอธิบายเรื่องของผีลิฟต์แดงนะครับในความหมายทางพุทธศาสนาเนี่ยผีถูกจัดให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าสัญญา หรือความจำได้หมายรู้เช่นจำสิ่งที่ปรากฏได้ทางตารับรู้และรู้สึกได้ทางใจซึ่งเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือเราจะรับรู้เรื่องผีหรือกลัวผีได้เราต้องมีสัญญากับผีก่อนหรือพูดง่ายๆก็คือต้องมีความทรงจำหรือการรับรู้เรื่องราวนั้นๆเช่นถ้าเรารู้ว่าบ้านนั้นมีการฆ่ากันตายเราก็จะกลัวผีแต่หากเราไม่รู้เลยว่าบ้านนั้นมีการฆ่ากันตายเราก็จะไม่เกิดความกลัวขึ้นมา เช่นเดียวกันกับเรื่องผีลิฟต์แดงนะครับที่ถูกสร้างขึ้นและผลิตซ้ำอยู่อย่างต่อเนื่องก็ได้เกิดความทรงจำและการรับรู้เหตุการณ์ความรุนแรงอันโหดเหี้ยมอำมหิตเนี่ยดังนั้นเรื่องเล่าความน่ากลัวการหลอกหลอนจึงเกิดขึ้นจากสัญญาที่เรามีต่อเหตุการณ์และการผลิตซ้ำเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็คือการส่งต่อสัญญาหรือการทำลงไว้เรื่องราวนั้นให้กลายเป็นความทรงจำของคนในสังคมต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับเราจึงอาจจะสรุปได้ว่าถ้าเรายังมีสัญญากับผีลิฟต์แดงก็เท่ากับว่าเรื่องราวเหตุการณ์ความรุนแรงนั้นพวกเรายังคงจำและไม่ลืม และยังคงคอยส่งต่อความทรงจำนั้นไปสู่รุ่นต่อๆไปส่วนในทางกลับกันหากวันหนึ่งเรื่องราวผีลิฟต์แดงได้เลือนหายไปจากความทรงจำของพวกเราก็เท่ากับว่าเหตุการณ์ความรุนแรงนั้นอาจจะถูกทำให้ไม่จำและถูกทำให้ลืมได้อย่างสมบูรณ์โดยรัฐบาลหรือใครก็ตามที่กำลังพยายามทำอยู่ จริงๆก็มีเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับ ตำนานความลี้ลับหรือเรื่องผีเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังจะชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้หรือเปล่าผมจึงได้พยายามทำเรื่องราวในหลายๆรูปแบบขึ้นมาเผื่อว่าจะมีสักเรื่องหนึ่งที่ถูกใจคุณผู้ฟังแล้วมาคอมเมนต์ให้ผมได้รับรู้นะครับ ก็ถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกผมได้ว่าผมเล่าถูกเล่าไม่ดีหรือเล่าอะไรยังไงสามารถมาบอกกันได้นะครับ ก็อาจจะนำเรื่องราวต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยมาเล่าอีกในอนาคตนะครับแต่อาจจะเป็นปีหน้าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้กับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่แล้วก็อยากจะให้บรรยากาศหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นไปด้วยความผ่อนคลายแล้วก็มีแต่ความสุขความสงบ นะครับเรื่องราวความรุนแรงเนี่ยก็อาจจะไปเล่าใน อี พี ปีหน้าเลย ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับฟังจนจบแล้วก็ขอบคุณที่ Subscribe และติดตามกันมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ